ว่ามาได้เลยรับเต็มที่เลยว่ามาได้เลยจ้าว่ารับเต็มที่เลยพูดหมดแล้วพูดไปหมดแล้ว ที่เหลือพูดหมดแล้วอ่ะเมื่อวานอ่ะ เหนื่อยเพราะไม่ได้นอนมาสามวันแล้วนอนเครียดเครียดมาก เหนื่อยเหนื่อยเพราะเหนื่อยใจเหนื่อยกายพิมพ์ทนไหวแล้วแต่ถ้าเหนื่อยใจอะมัน เหนื่อยใจมันแห้งเนาะ กูให้กำลังใจมึงเพื่อนรักกูให้กำลัง กำลังใจอย่าเยอะแล้วตอนเนี้ยขอกำลังเงินได้ไหม เหมือนต้องใช้เยอะเลยไม่ทับถมไปก่อนปุ๋ยหมักอุ้ย ว่ามาได้เลยรับเต็มที่เลยว่ามาได้เลยจ้าว่ารับเต็มที่เลยกดเพลงอะไรได้มั่งเนี่ยอ่ะ ไปฮ่องกงเหรอ รักเหมือนเดิมแม่เก่งผิดพลาดป่ะ มึงทุกคนเคยตัดสินใจผิดพลาด เราเป็นคนปกติเข้าใจปะนี่บอกตัวเองทุกคนเคยผิดแต่ว่า แต่ว่า ต้องรู้ว่าตัวเองผิดแล้วก็รีบกลับตัวให้เร็วที่สุดแล้วก็ไม่ทำซ้ำ นี่คือสิ่ง